หมดเลย เอามาใส่
วันนี้เราจะไปนะครับ ร้านกาแฟ
สอบ
ชื่อว่ากาแฟร้านอะไรนะ โอ้ทางไป
แคมป์ไซต์ค่ะ
แคมป์ไซต์นะครับ เขายายเที่ยงนะฮะ ยังเป็นธรรมชาติอยู่ ดูธรรมชาติเป็นธรรมชาติดูทางครับ ทางเข้า <laughs> ช่วงนี้ก็เริ่มมี พวกมา ทำ ธุรกิจนะครับ ก็คือมาทำรีสอร์ทนะครับ ด้านขวานะครับ อันนี้ดาวเลยนะ
ดาวอินคาค่ะ
ดาวอินคานะครับ
บ้านทรงนี้ก็สวยนะ
อันนี้คืออยู่บนเขานะครับ
ทำเนี่ยทำทำบ้านทรง
สไตล์
นอร์ดิก บ้านสไตล์นอร์ดิก
เหมือนแบบ เขาค้อนะครับ
ทำเอาไว้บ้านสวน
แต่เราอยู่เขายายเที่ยงนะครับ ใกล้กับเขาใหญ่นะครับ แต่ถ้าเราไปเที่ยวเขาใหญ่ เราไม่ได้อยู่บนเขานะครับ ถ้าเราไม่ได้เข้าในอุทยาน แต่ตรงนี้เหมือนเราอยู่บนเขานะครับ เขายายเที่ยงคือ อ่างเก็บน้ำ เขื่อนลำตะคองนะครับ ที่มีกังหัน นี่ครับทางไปธรรมชาติสุดๆ ถ้าฝนตก
ชื่อร้านกาแฟนะคะ ชื่อร้านแคมป์ไซต์ เอ่อนี่ทางเข้าเลี้ยวขวามือค่ะ
เราล้อดำมากเลย ไม่ดำแล้ว
อ่า นะคะ
ธรรมชาติสุดๆ สังเกตที่ทาง
โอเคกดขึ้นค่ะ กดขึ้นค่ะขึ้นลูกอ่าโอเค
แกจะกดลง
ครับเหมือนที่พักเหมือนที่พัก มีที่พักนะลูก ที่พักที่นี่ไม่ว่างนะคะ ทางที่พักแจ้งว่าถ้าจะพักช่วงสุดสัปดาห์วันนักขัตฤกษ์ให้จองล่วงหน้าสองเดือน <laughs> สองเดือนนะคะ ไม่ใช่สองอาทิตย์ ถึงแล้วค่ะจากตรงนี้เหรอคะ
อืมตรงนี้ อันนี้เราจะไปไหน ไปไหนกัน
เขายายเที่ยงค่ะ
ชื่อ
ร้านกาแฟชื่อแคมป์ไซต์ แอทเขายายเที่ยงโอเค มาถึงแล้ว
อือหือบรรยากาศ
ไม่น่าจอดให้แม่ของกาแฟให้
<laughs> ถ่ายรูปเหรอ ถ่ายรูปเหรอ เออนี่ เขามีเก้าอี้ให้ถ่ายรูป
เชื่อทำไง
<laughs> นี่คือบรรยากาศ แกมานี่กัน โอ้โห เย็นมาก ลมแรง นี่ครับบรรยากาศ กัดยุระวังตก
นั่งตรงนั้นแหละพ่อ
โอ้ลม ลมแรงมาก
นั่งตรงนี้แหละนั่งตรงนี้แหละ นั่งสั่งนะกาแฟกันนะ
โอเค นี่บรรยากาศรอบๆ
ให้มันนอนได้อ่ะ
ดูลูกด้วยนะ
มีตังค์ปะ
ดูลูกด้วยนะ ดูลูกด้วยนะ
เป็นบ้านร้างครับ อันนี้เป็นร้านกาแฟ แกไปไหนอ่ะ รอพ่อก่อน
แล้วอยู่ไหน